สวัสดีจ้า มื้อนี้เอาหมุนติวก่อนยายปีอั่นพามากิน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า เพิ่งเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้อง ซาวน้ำปลาร้าลวกผักบุ้งใส่ ปรุงตามเฮาชอบเนาะจ้า ลูกชิ้นปลา ถาดใหญ่ๆนี่ยายปีนี่สิเบิดให้บ่น้อพี่น้องมากินนำกันเด้อมากินนำกัน ว่ามันจับขนมจีนใส่หน่อยๆเอาอันนั้นเอาอันนี้ลงมันผัดไปเลยจ้ะ น้ำนัวเลยเด้ ลูกชิ้นปลากะ ใส่หลายโพด ซื้อไม่ไหวหลายมือแล้วก็เลยอยากใส่มันเบิดซื่อๆจากลูกชิ้นปลา น้ำปลาร้านัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนี่ด้วยจ้า ไปแซ่บลูกชิ้นน้ำปลาร้าพี่น้อง เข้ากันดีเป็นหยังบัดที่นี่ แซ่บกว่าน้ำจิ้ม บ่เคยลองเอามาตำมึงเนาะ เข้ากันดีแท้ละ ลูกชิ้นปลา กับอันน้ำ ขนมจีนนี่ซาวน้ำปลาร้า เข้ากับลูกชิ้นเป็นหยัง ผักบุ้งแดงบ้านเฮาจ้ะ ผักบุ้งแดงผักบุ้งน้อย ลวกใส่ น้ำปลาร้า กับลูกชิ้นปลา <laughs> เข้ากันดีขนาด บ่ได้ออกไปร้านค้า กะสิบ่มีผักอย่างอื่นจ้ะพี่น้อง มื้อเช้าลูกค้ามาหลายไปไสบ่ได้ เก็บของอยู่ในบ้านเก็บของในตู้เย็นเฮ็ด อ่ะเผ็ด เดี๋ยวเบิ่งคือสีสัน บ่เป็นตาเผ็ดพี่น้อง เผ็ด เผ็ดพริกป่น เผ็ด ผักบุ้งก็ยอดงามๆ ซื้อมาไว้ในตู้เย็น ว่าสิเฮ็ดแต่วันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ด เก็บมันไว้ในตู้เย็นรักษาไว้ได้มันก็สดคือเก่าบ่ช้ำ เข้ากันกับน้ำปลาร้าขนาด เอาลูกชิ้น ไปแช่น้ำปลาร้าไว้ก่อนพี่น้องแซ่บ โอ้ย คันมื้อนี้บ่เบิดกับบ่เบิดย้อนเผ็ดเด้อจ้ะ ยายปีสู้เผ็ดบ่ไหว แซ่บทั้งเผ็ด ทั้งกินทั้งไห้ทั้งเพิ่งเพิ่นว่าบ่จ้ะ โอ้ยเผ็ด แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ผักบุ้งก็อ่อน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ไปโดนกับลูกชิ้นแซ่บหลาย แซ่บลูกชิ้นปลาไหมจ้ะ มันเข้ากันกับน้ำปลาร้า เข้ากันกับน้ำปลาร้าแซ่บคัก โอ้ยเผ็ดพี่น้อง ลูกชิ้นยายปีต้มจนเขาพอง อาจจะเป็นสาเหตุนี้ที่อันน้ำปลาร้าซาวขนมจีนน่ะ เข้าไปในเนื้อลูกชิ้นมันจะแซ่บพี่น้อง เผ็ด เพราะว่าเวลายายปีเฮ็ด ลูกชิ้น สิล้างลูกชิ้นสองสามน้ำแล้วก็สิต้มจนว่าลูกชิ้นพอง ก็อาจสิเป็นสาเหตุนี้เนาะ เฮ็ดให้อั่น น้ำปลาร้าเข้าไปในลูกชิ้นแล้วแซ่บ ลูกชิ้นแล้วแซ่บไปเฉยเลย เผ็ดแห้ง สดขนมจีนบ่ทันได้ได้ ขนมจีนเผ็ดคัก พริกป่นแต่ละถุงซื้อมาแกะบ่ถูกว่าถุงใดเผ็ดแห้ง ถุงใดเผ็ดพอดี เบิ่งสีบ่เป็นละเผ็ด เผ็ดหลาย ดึงนมจีนมาใส่ ตอนแรกก็ว่ามันใส่หน่อยๆ ใส่หน่อยๆคือจะกินบ่อิ่มแท้พะนะพี่น้อง ทั้งกินทั้งหายบัดที่นี่ <laughs> ลูกชิ้นเครื่องโล ขนมจีนเครื่องกิโล คนกินหน่อย เฮ็ดตะกะเจ้าของแล้วว่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อเช้าได้กินข้าว จนสิเที่ยงแล้ว แซ่บ กินได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้องจ๋า อย่าปีเฮ็ดหลายเกินไป อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้จ้า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามารับชม เขามาติดตามให้ยายปี ขอบคุณจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยจ้าเด้อ สวัสดีจ้า โอ้ยเผ็ดแห้งพี่น้อง